สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ เห็นแบบว่าผมลงคอลัมน์พวกเบสพวกอะไรเยอะแยะนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ เจ้าตัวกลางนะครับ วันนี้จะเป็นกลางนะครับ PS15 นะครับพี่ๆน้องๆอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสเปคนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็ได้ทำการกลับเป็นกล้องหลังที่เรียบร้อยนะครับ ใบนี้ก็นะผมประกอบเสร็จไปแล้วนะแป๊บเดียวเร็วมากเลยนะครับ ตัวนี้ นะเริ่มเลย ตัวนี้ใบละ 5,300นะครับ ตัวนี้พี่ๆน้องๆคิดว่ามันคุ้มไหมปาก 8 แป้นนะครับ ตัวนี้เป็นได CCA นะครับ แล้วก็เป็นดอกไฟเตอร์ 15 นิ้วโครงหล่อนะครับ ตัวนี้สเปคอยู่ที่1,000 วัตต์นะครับผม ตัวนี้เป็นไวท์คอยนะครับ 3 นิ้วนะครับ เป็นไว้พันนอกพันในนะครับ อยู่ที่ 8 โอห์มนะครับผมพี่น้องคิดว่ามันคุ้มไหมมี network นะครับ 440 อยู่ด้านในในการซับใหญ่ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูเลยเมื่อกี้นี้นะผมทำเร็วมากเลยใบละ5,300นะครับ ถ้าพี่น้องรับราคามันได้ มันจะเป็น ตู้อีกใบหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าเสียงดีมากนะครับพี่น้องนะใบละ5,300คู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวรอนะผมตั้งขึ้นมาสวยๆเลยนะครับผม อันนี้ก็ยิงแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับผมการยิงก็ นี่นะครับเป็นหัวน็อตเบอร์10นะครับผม ตัวนี้เป็นหัวน็อตร่มนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันยาวนะครับ เป็นน็อตยาว นะครับมาแล้ววะเนี่ย
กองก้น
กองก้น
เรื่องไหน
กองก้นอันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเบ้า4 นิ้วอย่างดีเลยนะครับ ผมตัวนี้สามารถตั้งเป็นกลางได้เป็นมอนิเตอร์ได้นะครับ ผมก็เห็นหลาย ๆท่านนะครับ ที่แบบว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเอาไปเป็นกลางด้วยเอาไปเป็นมอนิเตอร์ด้วยนะครับ มันแล้วแต่ความชอบความถนัด แล้วแต่เราจะไปประยุกต์ไซส์นะครับ ผม
ใช่ ใส
ใส พอไอ มานะครับ จะ เอาคู่เลยไหนเปิดเฟ้งแบบนี้ เห็นไหมครับผมป้า ใบละ5,300 บาท นะครับ ป้าสวยงามอะไรเด้นี่ ดูนะครับพี่ๆน้อง
รับมาไหนเนี่ย
<laughs> เกิดเป็นออกใบละ3,500 <laughs> นี่นะครับว้าวสวยจริง ๆ นะครับพี่ๆน้องพร้อมตะแกรงนะครับ ติดฟิลเตอร์สวยๆให้เลยนะครับ ผมมองดูว่ามันสวยนะครับ ถ้าใครอยากได้เป็นมอนิเตอร์ก็ยิงขายางติดตรงนี้ไปนะครับ ผมตัวนี้เป็นดอกไฟเตอร์นะครับ ผมจะให้พี่ๆน้อง ไม่ให้ฟังเสียงนะใน YouTube ถ้าพี่ๆน้องอยากจะฟังเสียง ผมจะเอาไปลงที่ ช่อง Facebook ผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ติด ผมจะ ปักหมุดนะครับ ไม่ใช่ปักหมุดสิเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าช่อง Facebook ผมให้นะครับพี่ๆน้องใบละ 5,300 บาทนะครับพี่ๆน้องใครคิดว่ามันคุ้มก็ซื้อ ถ้าใครคิดว่ามันไม่คุ้มก็ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆรับราคาใบละ 5,300 ได้ มันจะเป็นตู้อีกใบหนึ่งที่เสียงดีมากนะครับพี่ๆน้องประมาณนี้นะครับผม